ให้2ดอกเลยครับ ขอให้ผ่านดอกแรกก่อนนะ หรือว่าไง หรือว่าเขาจะด่าฉัน
ด่าว่า
ให้ดอกนึงละอ่ะอีกดอกเนี้ย แซวเล่นนะคะ
อ๋อได้100นี่เอาไปทำอะไรครับ
ซื้อถุงยางสิคะ เอาอย่างนี้ จ่ายค่าบัตรสามแยกปากหวานไปเยอะ ซื้อบัตรเท่าไหร่คะ 3,000 ไม่เชื่อ
300
1,500 ใช่ไหม 1,500 อยู่หลังสุดเลยฉันไม่คุยด้วยหรอกนะ
บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุยกับเขาหน่อยเขาแต่งตัวมาดี
บอกเลยแต่งตัวเต็มมากบอกตรงๆนี่แมทมาก
แมทไหมครับ
แมทหน้าอย่าใส่อย่างนี้อีกนะคะ ขออย่างเดียวสามแยกปากหวานแต่งตัวงี้มาฉันด่าบนเวทีจริงๆนะ
โอ้
ฉันขออะไรซอฟต์ๆง่ายๆพอ
เออ
แต่เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่สวยและดูดีได้ด้วยไฟโตเอ็กซีถูกไหมคะ อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหมพรีเซนเตอร์อะ
ขอโพส
ฮะ
หน่อยโพสหนึ่งท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
ฉันโพสได้ทุกท่าเลยนะ
โอ้ย
ท่านี้ไม่เอาไม่เอา
ท่านี้ไม่เอาเหรอคะ
เอาสวยๆได้ไหมครับเอาแบบ
อุ้ย
เลิศ
เอางี้ข้างล่างตัวอย่างให้หน่อยปูไปยาเขาทำท่าไหน
เออ
อันนี้เป็นปูดำขาเกแล้วล่ะค่ะเนี่ย โอ้เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้นางถอดรองเท้าด้วยจ้า
โอ้ข้างหลังนี่ว่าพอลล่าหันหน้ามานี่พอก่อนนะครับ
อะไร <laughs> เดี๋ยวปูไปยาโพสท่าไหน ใช่ครับ ดีมากแยกไม่ออกระหว่างเป็นแป้งที่ทาข้างหลังหรือขี้กากนะคะ
ล้อเล่น
บอกตรงๆนี่ลงไฮไลท์ที่หลังด้วย
โอ้
ไม่ใช่
ลงไฮไลท์ที่หลังจริงๆแต่ลงไว้เป็นดวงดวง
สีอะไรครับ
เป็นปืนสีขาวขอบสีแดง
น้ำมันขี้กากอะ
กูว่ากากล้วนๆแซวเล่นนะคะ
กากแน่นอนครับ
บอกเลยปกติเวลาไปแซวคนดูที่ไหนไม่เคยมีใครโกรธพูดจริง
จริงเหรอครับ
ล้อเล่น
ๆจริง
เขารู้สึกยังไงครับ
เกลียดเลย แต่บอกตรงๆบอกว่าวันนี้ครอบครัวของ ไฟโตเอสซี หรือ ถูกต้องน่ารักมาก พูดมากฉันลืมไปเลยเห็นไหม หรือคัดสรร เอาแค่นี้พอ สมองฉันน้อยอยู่ แรมฉันตอนนี้เหลือน้อยมาก คุณคะ ประธานโทษนี่ไปอยู่สวนไหนมาคะเนี่ยดอกเต็มตัวเลย
ไม่ต้องเน้นคำนั้นก็ได้ครับ
เหมือนกันนะ โอ้ยตายละ คนที่นี่แรงจังเลยอะค่ะ ผู้หญิงใสๆอย่างน้องออฟมันรับไม่ได้จริงๆอะค่ะ นี่แต่บอกตรงๆนะ
ฮะ
ครอบครัวของคัดสรรใช่ไหม ครอบครัวของคัดสรรบอกตรงๆว่าวันนี้เหมือนเป็นวันมารวมตัวเต้นกันที่สวนลุม
เดี๋ยว
ทำไมต้องสวนลุมครับ
ทำไมต้องสวนลุม
เออ
ถามหน่อย
ครับ
ที่สวนลุมมึงเห็นเด็กๆไหม
เด็ก
เนี่ยมาที่เนี่ยบอกตรงที่ยืนเต้นนะส่วนใหญ่แก่ทั้งนั้น
โอ้ย
ๆยังดูดีอยู่
เป็นอาม่าอากง
ยังดูดี
หนูแซวเล่นแหม
มาลำมวยจีนกัน
สวยๆทั้งนั้น
นี่
ครับ สวยไม่ส่างนะเนี่ย
สว่างไม่สวยเลยตอนช่วงเดินขึ้นมาเมื่อกี้ ปกติเวลามีคอนเสิร์ตหรือว่ามีงานอะไรแบบนี้เป็นปาร์ตี้กัน
ครับ
เขาต้องจัดกลางคืน
ครับผม
อืม
เพราะกลางคืนส่วนใหญ่คนที่ในงานนี้นะ
เพราะ
จะเหมือนฝัน
กลางวันล่ะครับ
เหมือนผี เชื่อฉัน เพราะว่าฉันตอนกลางวันฉันก็ออกจากบ้านไม่ได้เหมือนกัน
กลัวแดด
กูเอาหน้ากูผี กลางคืนนี่มันสลึมสลือสลัวสเล
นี่แต่งหน้าปะครับเนี่ย
ไม่ได้แต่งค่ะ
จมูกเหรอครับ
ธรรมชาติ
เฮ้ย พูดจริงพูดเล่น
จริงเหรอครับ
ไม่เชื่อหรอกครับ
ทางทีมงานมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เอาภาพตอนประกวด AF ขึ้นมา
อ๋อ
เอาถุย
ตอนนั้นคือมีสาวน้องสาวฝาแฝด
อ๋อเหรอครับ
เป็นน้องสาวฝาแฝดคือตอนนั้นคือเรียนอยู่เมืองนอกพอดี
ครับผม
เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ฝรั่ง
ฝรั่งเศส
โทน
เอาถุย
พูดจริง ตอนที่เห็นที่บ้านประกวดเนี่ย
ฮะ
อันนั้นเป็นน้องสาวฝาแฝดจริงๆอันนี้ก็คือพอน้องดังก็เลยคิดว่าเออหน้ามึงเฮี้ยก็เลยต้องแบบ
อืม
โอ้ยมาขนาดนี้อย่าอายเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขนาดนี้แล้ว
ไม่อายนะ
ไม่อายเป็นขนาด
เออ
commentator
โว้ย พูดไป
เอ้ย
ทำไมต้องเดินไปข้างหน้า
เดี๋ยวหน้าไม่ชัดไง นี่
เล่นใหญ่มาก
จริงๆตอนแรกนี่กะจะไม่รับงานวันนี้แล้วนะ
ครับ
เออ
ต้องอยู่ดูตัวเอง แต่ติดที่ว่าเงินขาดก็เลยมาทำงาน
เอาโถ่เอ้ยที่แท้ร้อนเงิน
ร้อนเงินติดที่ว่าร้อนเงินพอดี
อ๋อ โอ้
เอาเงียบเอาเงียบเลย
เอางี้จ๋า ฮะ
ฮะ
ได้ เป็นปีหน้าแทนปูไปรยาใช่ไหม
โอ้โห
เอา
ฮะ
เฮ้ย สุนารี สุนารีหรือเปล่าเนี่ย
สุนารี
ฮะ
สุนารี
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
เขาแค่มีหัวเข่าครอบอยู่บนหน้าตัวเองแค่นั้นเอง
ไปว่าเขา
ไม่ใช่นั่นโหนกแก้ม
เอาล้อ
เออ
โหนกแก้ม
หนก คนบ้าอะไรเหมือนคนนั่งขัดสมาธิอยู่บนหน้า แซวเล่น
เออ
อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ ในจุดที่ไปตัดชุดที่แบบเป็นผ้าคลุมโต๊ะมาใส่ในเสื้อ
ชอบ
ไม่ใช่
นี่ฉันถามเธอจริงๆเธอขายแล้วเธอกินบ้างไหม ฉันแนะนำให้เธอต้องกินก่อนนะ
เออ พี่เขาบอกว่าก็เนี่ยกินมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
นี่กินแล้ว
เออเนี่ยกินแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คืออะไรคะ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้กินได้จริงๆใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ผสมอย่างอื่นมานะ
เออ
หนูจะเสียตัวไหมคะ หนูต้องถามก่อนว่าหนูจะเสียตัวไหมพี่ ไม่เสียเหรออ่ะไม่แดกละ
เฮ้ยเฮ้ย
คือหนูว่าหนูว่ากะว่ากินแล้ว งงจังเลยอะ
เออไม่เป็นไรเมาดิบก็ได้
ฮะ
เมาดิบก็ได้
ไม่ต้องห่วง
เออ
ปกติเวลาไปทานที่ไหนก็ตาม
เป็นยังไงครับ
เวลาดื่มเหล้าเนี่ยปกติไม่ค่อยดื่ม เพราะว่าเป็นคนเมาง่ายแค่เห็นแก้วก็ไปละ
อืม เป็นยังไงฮะ
เฮ้ยพี่หนูเมามากแล้ว
โอ้
มึงมองเฉยๆเออมึงยังไม่ได้กิน
อ๋อเหรอ มันคือเป็นคนระบบสัมผัสไว
เออ ครับผม อันนี้รุ่นใหม่นะฮะ เออแบบใหม่ด้วยอันนี้
ก็ตายเป็นอยู่นี่ไงคะ
อย่าเพิ่งขึ้น เออ
เอาลิ้นดุนด้วย พูดตรงๆนะ
อืม
ปกติเวลาทำอะไรก็ใช้ลิ้นดุนด้วยแหละ
เออเดี๋ยว
ยังไงมองไม่เห็นภาพ
โอ้ย
นี่บอกตรงๆน้ำแตกออกมาเต็มปากเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
น้ำกระเซ็นกระเซ็นกระจายอะไรเงี้ยพอ
รสชาติเป็นไงครับ
เออ
รสชาติดี
เหมือนที่เคยดื่มไหมครับ
อืม เฮ้ย
<laughs> พูดตรงๆนะ
เป็นไง
หวานมากเลย
อ๋อ
อืม
ปกติออฟทานยาไหมครับ
ทานค่ะ
ยาอะไรครับ
เออ
2 ตัวเป็นยาน้ำ
ยาน้ำชื่อยา
อืม
อสุจิเลียมคลอไรด์ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ อีกตัว
อสุจิเลียมซัลเฟตค่ะ ใช้อมใช้ทาได้ในหลอดเดียวกันค่ะ โอ้โหนี่ถ้ามึงสนุกขนาดนั้นมึงไปเล่นที่บ้านไป มึงยกกองไปเล่นที่บ้านเองเลยป่ะโอ้โห
เออ
แม่
พี่บูเอ็มบีเนี่ย
อร่อยไหม
ดี
ไหนลองดูดิเขาเขียนว่าอะไร
น้ำลายแตกเลยอ่ะ
อืม
ขออนุญาตดื่มน้ำตามได้ไหมคะ
เออ ครับผมดื่มน้ำเยอะ
เปิดให้หน่อยสิ
ๆอ้าว
ตอนแรกจะใช้คุณพี่ท่านข้างหน้า
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบาๆ
เห็นอะไรเป็นดุนๆไม่ได้เลยอะ
ใหญ่ไปครับ
ถือน้ำให้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ถือน้ำให้ไหมครับ
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เยาวชนอยู่
เออ
ตอนเด็กๆฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะโตขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้ เชื่อพี่เถอะลูก
อืม
พี่บอกเลยอย่าเอาพี่เป็นตัวอย่างพี่เสียตัวตั้งแต่อายุ13พี่พูดเลย
โอ้
โอ้ยไม่ใช่เรื่องน่าคุย
ฮะ
เสียตัวให้แฟนเหรอครับ ให้แฟนหรือเปล่า
พูดได้ใช่ไหม
เออ
พูดได้นะแฟนจะมีลักษณะเป็นแบบเป็นยางๆแล้วก็
ยาง
เออมะละกอหรือเปล่า
คนบ้าเลยจะเอากับมะละกอ
เอ้าเอาก็ยางๆไง
มันก็มียาง
เขียวๆยางๆใหญ่
เอางี้
ๆเออ
โอเค ช่วงเวลานี้ จัดหนักเลยเหรอคะ ได้
อืม
เดาจังไหนกับบ้านหลุดเดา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  เนี่ย คุณผู้หญิงชุดแดงคนนั้นนะคะ
ทำไมครับ
ทำไมต้องเวลายืนยืนเต้นเต้นแล้วต้องเอามือไปเกาะพี่ผู้ชายคนนี้ด้วยอ่ะ
เอ้ยแฟนเขาหรือเปล่า
แฟนเขา
เออ
คิดอะไรหรือเปล่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เพื่อนหมองฟันกันเปล่า ไม่ฟันไม่ได้ อย่าผลืออย่าผลือ ห้ามเล่าไปใช่ไหมดีไหมอ่ะ
ฮะ
ดีไหมคืออะไรครับ
อะไร อะไรดีครับ
วิช
เออ
เท่าไหนเท่าไหนพี่เท่านี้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 
ฮะ โว้
โอ้โห
เออของก็ดี
บอกเลย อกอากอ่ะอกอาก
โอ้
เอางี้เอางี้เรามาสนุกกันต่อดีกว่านะครับก่อนที่เราจะถลำลึกไปมากกว่านี้มา โอ้โห